缠人的小鸭子 เป็ดน้อยตามหาแม่ 兔子先生喜欢把所有的东西。有一天，他捡到了一个圆溜溜的。คุณกระต่ายชอบเก็บของทุกอย่าง วันหนึ่งเขาหยิบลูกกลมๆมาบ้านลูกหนึ่ง 一天晚上，这个东西突然咔的一声裂开了。咔，这个东西一下子裂成了两半了。คืนหนึ่งจู่ๆก็มีเสียงดังคลิก แคลกลูกกลมแยกออกเป็นสองส่วน 从里面钻出来一个奇怪的小不点儿，忽然喊了一声“妈妈”。มีบางอย่างแปลกๆออกมาจากลูกกลม ทันใดนั้นมีเสียงตะโกน แม่ 哦，我的天哪！兔子先生终于看明白了，原来你是一只小鸭子。โอ้ สวรรค์ ในที่สุดคุณกระต่ายก็รู้แล้ว ที่แท้ก็เป็นลูกเป็ดน้อยนี่เอง 小鸭子非常喜欢麦片粥，它喜欢一屁股坐在碗里，在里面来回扑腾。ลูกเป็ดชอบโจ๊กมาก เธอชอบนั่งในชามและกระพือปีกในนั้น 一天早上，小鸭子摇摇摆摆地走到小溪边，大喊了一声：“妈妈！”这回它可喊对了。เช้าวันหนึ่ง เป็ดน้อยเดินโซเซไปที่ลำธารและตะโกนว่า แม่จ๋า คราวนี้หนูเจอแม่แล้ว 太谢谢你了，兔子先生。鸭妈妈感激地说。ขอบคุณมากคุณกระต่าย แม่เป็ดพูดอย่างซาบซึ้งใจ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ。